บอก นะครับเวลาที่ นะครับทุกท่านได้เข้ามาอยู่ในศาลานะครับเนื่องจากนะครับเวลาก็ใกล้จะถึงเวลาที่ทางพระคุณเจ้านะครับจะทำ นะครับพิธีเกี่ยวกับนะครับการทำบุญให้กับ คุณพ่อนะครับสุวิทย์ ฤทธิเดชและก็ คุณแม่นะครับเทพีฤทธิเดชนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งจิตตั้งใจนะครับที่จะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับ นะครับบรรพบุรุษ ท่านที่มาถึงแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับขึ้นมา บนศาลานะครับ ก็ขอรบกวนทุกท่านนะครับอยู่ใน ความสงบนิดนึงนะครับ เนื่องจากพระคุณเจ้านะครับท่านก็ นะครับกำลังขึ้นมานะครับใน อาสนสงฆ์นะครับ ท่านที่มาถึงแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับขึ้นมาด้านบนได้นะครับ วันนี้ขอบคุณแม่น้อยนิวยอร์กนะครับที่ได้ ให้โอกาสนะลุงพลป้าแตน นะครับได้มาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับ คุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับคุณพ่อสุวิทย์คุณแม่เทพีนะครับฤทธิเดช เมื่อกี้เห็น พระคุณเจ้าเอ่ยชื่อของศาสตราจารย์ดร.กนกพรใช่ไหมครับกนกพรฤทธิเดชนะครับหรือแม่น้อยนิวยอร์กนะครับซึ่งเป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านได้ ให้เกียรตินะครับลุงพลป้าแตนมาในงานวันนี้นะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับขึ้นมาที่ศาลานะครับขึ้นมาที่ศาลานะครับ ท่านใดจะนะครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับก็เดี๋ยวจะให้ใครถือบาตรสวรรค์ไปหาหน่อย นะครับใครจะถือบาตรสวรรค์ไป มาเดี๋ยวผมเดินเองก็ได้ นะครับ มานะครับท่านใดนะครับญาติ นะครับญาติมิตรสหายทุกท่านนะครับใครที่จะนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับก็ มองที่ลุงพลนะครับนะเตรียมปัจจัยที่มีนะครับนะอย่าเบียดเบียนตัวเองนะครับ นะย้ำอย่าเบียดเบียนตัวเองนะครับ นะ มีไหมครับขึ้นมาใหม่ที่ ช่วยค่าน้ำค่าไฟ มีไหมครับคุณแม่ นะ เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมสาธุครับสาธุ มียกมือนะครับมียกมือโอเคครับ หานะครับเดี๋ยวเดิน สาธุครับสาธุ ครับ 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 สาธุ ครับ นะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับญาติมิตรทุกท่านนะครับคุณ จะมาร่วมงานเชิญเลยนะครับครับผม ครับ นะ ก็ขออนุญาตนะครับใช้เสียงนะครับ นับจากนี้นะครับก็ น่าจะใกล้ถึงเวลานะครับ อันเป็นมงคล นะครับของ ญาติๆนะครับตระกูลนะครับของคุณพ่อสุวิทย์ฤทธิเดชนะครับและคุณแม่เทพีฤทธิเดชนะครับก็ขอใช้เวลานี้นะครับเวลาอันเป็นมงคลนะครับให้กับพระคุณเจ้าแล้วก็พิธีกรนะครับไวยาวัจกรของทางวัดสำโรงใหญ่นะครับได้ทำพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับครับกราบขอบพระคุณครับ
บูชาพระยืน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 
ต่อไปเชิญทุกท่านกราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสั พุทโธตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ต่อไปอาราธนาศีล มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยั ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยาตานุยายีจะภวาหิมาจยสุ มาจสุมิตเตสุกถาจิทุพพิ มาจะวะสัง อสตีนัง นิคัจเฉ ติ โอกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในสาธุนรธรรมกถา อันเป็นโอวาทานุสาสนีของสมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปุญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลปุญญราศีในส่วนทักษิณานุปทานกิจ อุทิศให้ คุณพ่อสวิทย์คุณแม่เทพีฤทธิเดชเป็นต้นเป็นประธานพอสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่าวันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย ที่เป็น ญาติมิตร ทั้งใกล้ทั้งไกล มีศาสตราจารย์ดร.กนกพร ฤทธิเดช เป็นต้นเป็นประธานและก็อีกหลายๆท่านก็ขออภัยที่ไม่ได้ เอ่ยนามในที่นี้ ได้ร่วมใจกันพร้อมเพรียงกัน บำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับบรรพชนผู้ล่วงลับไป ประกอบไปด้วยคุณพ่อสุวิทย์คุณแม่เทพีฤทธิเดช คุณ พ่อศรีคุณแม่จันทร์ทองสุข คุณตากิจคุณยายอ้วนพินทอง นายจอมนางบุญมาพินทอง นายจวงพินทอง นายสายใจพินทอง นายลายนางคำมอนบุญถึง นายสมา นางหน่องสุรสารเป็นต้น
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ